สวัสดีครับนะครับชาวลัคนาสิบสองราศีทุกท่านคลิปนี้ก็คลิปพิเศษนะครับก็ ดวงเมืองนะครับเรามาว่ากันในเรื่องของดวงเมืองกันเพราะว่าผ่านพ้นสงกรานต์ไปแล้วก็สถานการณ์ เออเมืองไทยนี่ก็แปลกๆนะอะไรต่างๆนานานี่ก็ดูแหม นะวุ่นวายแล้วก็ลองมาพิเคราะห์พิจารณาแล้วกันนะอันนี้มันมันไม่ใช่การก็เรียกว่ามาทำนายทายทักให้มันเกิดหรือไม่เกิดอะไรนะก็เรามาวิเคราะห์ดวงดาวทั้งดวงชะตาเดิมและดวงชะตาจรกันแล้วกันยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงอ่ะ ว่าใน เรื่องของดวงเมืองไทยดวงเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าก็คือดวง ตั้งเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครหรือจริงๆก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นั่นแหละนะครับ สุริยคตินะครับวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเมษายนนะครับสองพันสามร้อยยี่สิบห้า หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที เอ่อ โบราณเนี่ยเขาขีดบันทึกไว้ว่าหกโมงเช้าเก้าบาท นะหนึ่งบาทก็หกนาทีนะหก เก้า ห้าสิบสี่ก็ตีเป็นเวลาสากลก็ห้าสิบสี่นาทีนะเพราะโบราณเนี่ยเขาใช้เขาเรียกว่าบาทโมง คือเป็นพหินาทีนะครับ จันทรคติว่าวันอาทิตย์ครับขึ้นสิบค่ำเดือนหกปีขานนะ จุลศักราช หนึ่ง พัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับเวลาท้องถิ่นก็เนี่ยแหละเวลาของกรุงเทพมหานครเราเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ นะ เกิดวันอาทิตย์ อ่าลัคนาสถิตราศีเมษครับผมนะครับลัคนาสถิตราศีเมษอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งว่าลัคนาสถิตราศีเมษนะวางลูกที่หกนะอันนี้มันคือห้าแต่มันเลยห้ามาละเลยมาสิบเอ็ดกับสิบแปดเนี่ยก็คือนักลัคนาลูกที่หกเขาเรียกว่าอยู่ในมหัทธโนฤกษ์นะอยู่ในมหัทธโนฤกษ์เขาเรียกฤกษ์เศรษฐีนะเมืองไทยเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไงนะแล้วก็มีดาวอาทิตย์กุมลักษณ์เป็นมหาอุดเดี๋ยวดวงมือเขาเรียกว่าดวงเดิมนี่จะข้ามไปเร็วๆหน่อยนะเพราะว่า หลายท่านก็คงจะรับรู้กันมาพอสมควรแล้วนะครับดาวที่เป็นอุดนะกุมลัคนานี้ถือว่าดีนะครับ พระจันทร์เนี่ยเป็นเกษตรนะพระจันทร์เกษตรอยู่ในราศีกรกฎพระจันทร์เนี่ยอยู่นวางลูกที่ห้าก็ราชาฤกษ์เนี่ยลัคนามหัทธโนนะครับ พระจันทร์ราชาเห็นไหมก็วางฤกษ์ไว้อย่างดีเลยทีเดียวแหละแล้วก็จุด อินทพาธนั้นน่ะอยู่ที่ ราศีที่สิบก็คือราศีกุมนะก็อินทพาธเป็นสิบเอ็ดแก่ลักษณ์นี่ทำนายทายทักไว้ว่าจะเกิดในตระกูลอันสูงศรีจะเป็นกษัตริย์ขัตติยะเจ้าธานีตำรานี้แม่นนักท่านทักทายเห็นไหม นวางลูกที่หกเทวีฤกษ์ด้วยเออเห็นไหมก็คือเรียกว่า วาง จุดตำแหน่งอะไรต่างๆนานาเนี่ย ดีหมดเลย นะครับดีหมดเลยนะอินทพาธเดือนก็กุมลักษ์อินทพาธวันก็เป็นสองก็คืออยู่ในกระดุมพระก็ดีครับนะดีถือว่าดีใช้ได้เลยทีเดียวเอาพื้นดวงเดิมนะหลายคนบอกเนี่ยทำไมวางดาวศุกร์ นะทำไมวางดาวศุกร์ไว้ วินาศล่ะนะดาวศุกร์คือดาวการเงินคือดาวปัตตนิไม่ใช่เหรออ่า ก็ดวงเนี่ย เราเกิด เห็นไหมเกิดวันอาทิตย์ไงดาวศุกร์เป็นอะไรครับกาลกินีเห็นไหม เลยต้องวางกาลกินีไว้ภพวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาวางดวงฤกษ์นะเวลาวางดวงฤกษ์เนี่ยเราต้องวางเขาเรียกว่าใช้วิธีดับกาลกินี นะดับกาลกินี จะดีที่สุด อันนี้คือสุดยอดของการวางฤกษ์ นะก็คือการดับกาลกินีได้เนี่ยก็ไอ้ความเสียหายความอะไรวุ่นวายเนี่ยมันจะ มันจะ จบได้นะมันจะจบได้ด้วยดีนะดับกาลกินีซะนะครับ อ่ะเนี่ยลัคนาสถิตราศีเมษภาพรวมอย่างที่บอกนะดาวพระเสาร์ดาวพฤหัสนี่กอดกันอยู่ในภพสุภะอ่ะทีเนี้ยมา ผ่านสงกรานต์ปีใหม่ไทยแล้วแต่ดวงเมืองไทยเนี่ยจะเปลี่ยนอีกทีจริงๆนะจุดที่เปลี่ยนหลักๆก็คือหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือให้ครบรอบวันเกิดไปก่อนเพราะอะไรเพราะทักษาจะเปลี่ยน ปีนี้นะทักษาจรเป็น ดาวพุธเป็นบริวารใช่ไหมครับดาวพุธเป็นบริวารอังคารเป็นกาลกินี ลัคนาสถิตราศีเมษเนี่ยดาวอังคารคือตนุลักษ์ถูกไหมดาวอังคารไปนำหน้าลักษ์ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยดาวอังคารเป็นกาลกินีจรดวงเมืองอ่ะตนุลักษ์ของดวงเมืองเป็นกาลกินีจรเห็นไหมปัญหามันถึงได้เกิดอะไรที่มัน วุ่นวายมากมายก็เพราะตรงจุดนี้นะครับจุดต่อไปก็คือยี่สิบเอ็ดเมษายนปั๊บเนี่ยนะ ดาวพุธ เนี่ย ก็จะไม่เป็นบริวารละ บริวารจรคือดาวเสาร์ อ่าดาวเสาร์ในพื้นดวงเดิมดาวเสาร์เป็นมูลละ นะ เนี่ยบริวารอาทิตย์คือบริวารจันทร์คืออายุอังคารเป็นเดชพุธเป็นสี นะเสาร์เป็นมูลละ มูลละก็แปลว่าทรัพย์สินเพิ่มพูนนะบริวารจรเป็นมูลละแถมดาวเสาร์เนี่ย ปัจจุบันก็เป็นเกษตรอยู่ อ่าปัจจุบันก็เป็นเกษตรอยู่เนี่ยอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แต่มันจะติดอย่างหนึ่งก็คือดาวพุธไง ดาวพุธเนี่ยจะเป็นกาลกินี นะแต่ดาวพุธเป็นกาลกินีจรก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรในพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวพุธเขาตกวินาศอยู่แล้วนะและดาวพุธเป็นเจ้าเรือนอะไรสหัชชะสหัชชะก็คือเนี่ยเพื่อนฝูง การเดินทางเห็นไหมการเดินทางจะเริ่มติดขัดแล้วการเดินทางไปมาหาสู่อะไรต่างๆนานาซึ่งมันก็ คล้องจองพอดีกับสถานการณ์ในตอนนี้เลยนะการล็อกดาวน์การ work from home อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็เห็นผลแล้วฉะนั้น เนี่ย ภพสหัชชะเป็นกาลกินีเนี่ย อันนี้มันมันอาจจะหมายถึงไอ้สังคมอะไรต่างๆเนี่ย มันจะลดน้อยลงนะ อ่ามันตรงกับคำว่า social distancing นะครับซึ่งชัดเจนเลยคือมันมีระยะห่างอะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางที่มันใกล้ๆการไปมาหาสู่อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันเป็นกาลกินีจร รวมทั้งการติดต่อสื่อสารการแจ้งข่าวสารอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีปัญหานะ อ่าโดยเฉพาะและอย่างก็คือโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ย การรับรู้ข้อมูลข่าวสารการอะไรเงี้ยมันจะมีข่าวไม่ดีเยอะ ข่าวร้ายจะเยอะนะเพราะพุธมันคือการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ที่ผิดพลาด การบอกกล่าวเหตุการณ์อะไรที่มันผิดเพี้ยน นี่ต้องระวังระวังเรื่องข่าวสารนะครับที่จะได้รับ นะจากทั้ง ทุกภาคส่วน นะ จะมีปัญหาในการเขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์การสื่อสารข้อมูลไม่แม่นไม่ตรง อะไรอย่างเงี้ย หรือข้อมูลตรงตามทฤษฎีแต่พอเวลาปฏิบัติจริงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องต้องระมัดระวังนะฉะนั้น ใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมรับฟัง นะข่าวสารทั่วไปนะก็เนี่ยปีหกสี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกอะดาวพุธก็ เป็น วินาศทีเนี้ย อันนี้ว่าในเรื่องดวงเมืองเนี่ยอย่างที่บอกอะอริ อริเป็นกาลกินีนะ อริเป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้มีปัญหาชัดเจนเพราะว่าคำว่าอริเป็นกาลกินี นะก็คือพูดง่ายว่าอุปสรรคปัญหา จะ ทำให้มันเขาเรียกว่ามันแย่ลงมากขึ้น เขาเรียกว่าบางทีเนี่ยถ้าอริ อริเนี่ยถ้าเกิดว่าทำทำร้ายเรา แต่ทำร้ายเราไม่ได้เนี่ย อันนี้มันก็กลับดีถูกไหมแต่ลักษณะเนี้ยพออริเป็นกาลกินีเนี่ยก็เรียกว่าอริ อุปสรรคปัญหา เกิดแล้ว มันเกิดผลเสียตามมา เพราะมันเป็นกาลกินี นะเป็นกาลกินีถึงแม้ว่าดวงเดิมอ่ะจะอยู่ภพวินาศก็ตามนะดวงเดิมเนี่ยก็เรียกว่า อาจจะอยู่ภพวินาศก็ตามนะแต่ก็แต่ก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวแหละนะต้องต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังไม่เขาเรียกว่าไม่ประมาทในเรื่องนี้นะดวงเมืองนะมันก็มีผลกับทุกคน นะครับ จุดที่สำคัญ นะจุดที่สำคัญเนี่ย เศรษฐกิจแหละครับ นะ เศรษฐกิจ บอกได้เลยเพราะว่า ตอนนี้อังคารเป็นกาลกินีจรอยู่ใช่ไหมอ่าอังคารก่อนที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะเนี่ยเห็นไหมมันเล่นงานพบการเงินเศรษฐกิจการคลังของประเทศเนี่ย กระจุยกระจายเลยเห็นไหมเพราะเป็นกาลกินีมาอยู่ในเรือนและที่สำคัญครับดาวพระราหู พระราหูเนี่ยมาจากภพลาภะก็จริงนะ แต่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ย อ่ามันมันก็เรียกว่าเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์คือคือมีจ่ายก็จริงอ่ะแต่มันจ่ายไม่หยุดมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะและจุดที่สำคัญที่จะบอกเลยก็คืออ่าในหลักอินทพาธบาทจันทร์นั้นเนี่ย อินทพาธก็จรเข้าภพกดุมภะเช่นกัน นะครับเนี่ย อินทพาธก็จร เข้าภพกดุมภะเช่นกันนวางลูกที่สองนะพอเลยเลยหนึ่งมาแล้วเลยหนึ่งมาเก้ายี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยเห็นไหมเลยมาแล้ว อินทพาธเป็นสอง ไม่ดี เป็นสองเป็นสี่เป็นหกราศีร้ายทำนายร้าย ว่าจะวอดวายชีวาศูนย์เป็นสิบสองเป็นเก้าตามเขามูลจะสูญเสียด้วยมวยด้วยป่วยขันนะครับ อินทพาธอยู่ภพที่สอง จรนะไม่ดีครับ แล้วนี่ราหูทับอังคาร <laughs> ทับอังคารนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเป็นดาวแบบประเคราะห์นะอังคารเดิมนะทับอังคารดาวแบบเคราะห์เดิมแล้วก็ราหูจรสวนเข้ามาด้วยโอ้อันนี้หนักที่สุดละเศรษฐกิจ นะครับเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศ อันนี้ บางทีเราอาจจะไม่รู้สึกนะเราเป็นประชาชนทั่วไปแต่จะว่าไม่รู้สึกก็ไม่ได้เพราะ เรียกว่าตอนนี้ทุกหย่อมย่าทุกอาชีพนะครับก็เรียกว่าได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะ ค้าขายอะไรก็ไม่คล่องนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องหยุด เดี๋ยวก็ต้องเบรก นะแล้วมาตรการอะไรต่างๆนะซึ่งซึ่งผมไม่วิจารณ์นะในเรื่องของของของนโยบายหรือว่า อะไรก็เหตุการณ์ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเหตุการณ์ที่ท่านทุกท่านก็เห็นอยู่นะครับแต่ก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าทิศทางของดวงเมืองจริงนะเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีครับ นะยาว นะครับบอกได้เลยว่ายาวยาวขนาดไหนจนกว่าอย่างน้อยครับราหูจะย้ายออก นะ ปีหกห้าครับมีนาหกห้านะครับราหูถึงจะย้ายออกซึ่งก็ต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะตอนเนี้ย อินทพาธเนี่ยจรเข้า นวางลูกที่สองอ่ะ เนี่ย ที่ราศีพฤษภนวางลูกที่สองเนี่ยเป็นโจโลเลิกนะครับ เป็นโจโลเลิกอันเนี้ย ก็ไม่ค่อยดีนะครับชื่อขึ้นชื่อว่าโจรนะครับโจโลเลิกนะ มันก็เงินไหลออกอ่ะเหมือนกับโดนปล้นอ่ะถูกไหม เนี่ยอันเนี้ยหลักที่สุดเลยในในเรื่องของดวงเมืองที่ที่ต้องบอกกันฉะนั้น ท่านที่คิดทำธุรกรรมทำธุรกิจใดๆนะถ้าธุรกิจของท่าน เอ่อมีทางหนีที่ไล่ที่ดี มีเอ่อเขาเรียกว่าวงเงิน มีทุนที่คิดว่าพอไปได้นะก็ต้อง ไปได้อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทรวมทั้งผู้ที่ลงทุนในทั้งตลาดหลักทรัพย์ ในทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือราหูมาอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้ภาพลวงคิดว่าเศรษฐกิจมันน่าจะโอเคไง และเดี๋ยวก็ ลึกๆแล้วมันไม่ดีครับสุดท้ายแล้วมันไม่ดีฉะนั้น ผมก็มองว่า นักลงทุนทั้งหลายนะหรือคนที่คิดจะเปิดกิจการอะไรใหม่ๆเนี่ยนะ ต้องรอบคอบนะ ต้องรอบคอบแต่ถามว่าจะไม่ให้ทำเลยก็ไม่ใช่เพราะไม่ทำก็ไม่มีกินมันก็ต้องทำทุกคนก็ต้องทำงานทุกคนก็ต้องประกอบกิจการ นะครับแต่ อย่าหวังรวยจาก ช่วงนี้เด็ดขาดนะคำว่าหวังรวยคืออะไร ใช่ไหมเอาเงินทั้งชีวิต ลงทุน กะว่าสวนกระแสแน่คนอื่นขายไม่ได้ไม่เป็นไรเราขายได้คนเดียว เนี่ยคิดแบบเนี้ย จบ นะครับก็คือถามว่าต้องทำไหมต้องทำ คิดที่จะให้มีกำไรในการประสบผลสำเร็จในการค้าขายไหมก็ต้องคิด แต่อย่าคิดแบบเข้าข้างตัวเองคิดแล้วคิดว่าทุกอย่างมันจะดีมันไม่ใช่ครับ หนึ่งปีเต็มๆนับจากนี้นะ เอ่อนวางจริงๆผมเผื่อไปถึงสองปีสามปีเลยนะ เผื่อไว้ยาวๆนะครับคือพูดง่ายถ้าท่านมีทุนเนี่ยมันมันไปได้ มันไปได้ แต่ถ้าทุนน้อยแล้วต้องเอาเงินทั้งชีวิตเงินเก็บทั้งชีวิตไปเดิมพันกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำหรืออะไรเงี้ย รอบคอบหน่อยนะครับอ่ะรอบคอบหน่อยนะครับอันนี้เตือนอย่างชัดเจนนะครับเตือนอย่างชัดเจน บาทจันจรเข้าราศีตุลนะเนี่ยเข้าราศีตุลก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเค แต่ก็ยังเป็นเทสาตีเลิกอยู่ยังเลิกไม่ดีก็เนี่ยเป๊ะเลยปีหกหก นะปีหกหกถึงจะเข้าเทวีเลิกตรงนี้ ก็จะย้ายจากโจโลเลิกเป็น ภูมิปาโลเลิกนะเลิกเนี่ยสำคัญ นะการดูลึกๆเนี่ยนอกจากนอกจากราศีแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่อง ตรียางนวาง บาทเลิกด้วย นะมีทั้งมีลูกพิษด้วยนะมีพิษนาคพิษคุดพิษเนี่ยคือในเนี้ยจะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่เยอะนะ หนึ่งราศีมีสามสิบองศา นะครับหนึ่งราศีมีสามสิบองศา มี เลิก อ่าเลิกเต็มเนี่ย เขาเรียกว่ามีสี่บาทเลิก นะครับสี่บาทเลิก แล้วก็ในหนึ่งราศีก็จะมี นวางอีกเก้านวางมีสามตรียางเก้านวาง ซอยย่อยเข้าไปเนี่ยรวมสิบสองราศีครบจากราศีหนึ่งร้อยแปดนวางเนี่ยการทำนายมันจะแยกย่อยซอยเข้าไปอีกเยอะ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรู้ดวงกำเนิดจริงๆก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่างแท้จริงอย่างเงี้ยดวงเมืองอย่างเงี้ยเราจะมีจุด ที่มันทายได้ละเอียดเยอะขึ้น นะครับ อ่ะ นะเรื่องการเงินเศรษฐกิจไปแล้วนะหนึ่งแล้วนะ บอกได้อย่างเดียวเลยนะว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับทำธุรกรรมทำธุรกิจส่วนคนที่ทำงานรับเงินเดือนทั่วไปเนี่ยก็ยังพอไหวอยู่นะครับก็ยังพอไหวอยู่ อ่ะทีนี้ จุดที่หนึ่งจุดที่สองลัคนาจรลัคนาจรก็เข้าภพดีนะลัคนาจรเข้าทับบาทจันทร์เออเนี่ยก็ทิศทางเนี่ยอย่างที่บอกครับ ลัคนาจร เข้าเป็นภพที่สี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ยังยังดีที่เป็นเป็นราศีที่ดีคือราศีกรกฎแล้วก็ เอ่อ มีดาวจันทร์เดิมอยู่เนี่ยเรียกว่าทับจันทร์เดิมพอทับจันทร์เดิมนี่ก็ถือว่าโอเคและตอนนี้ก็เข้า ราชาฤกษ์แล้วนะครับเข้าราชาฤกษ์แล้วเนี่ยผ่านลูกที่หนึ่งมาแล้วนะครับก็ลูกที่สองก็จะเป็นราชาฤกษ์พอราชาเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า ติดติดฤกษ์ไม่ดีอยู่อีกประมาณปีสองปีอะนะคืออินทพาธก็เข้าโจโลฤกษ์บาทจันทร์ก็เข้าเทสาตีฤกษ์ นะก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ผมว่าคิดว่านะปีหกหกถึงจะแจ่มนะหกสี่หกห้าเนี่ยยังวุ่นวายหกห้าก็ดีกว่าหกสี่นะแต่ แต่ก็ยังยังไม่ยังไม่ควรประมาทใดๆทั้งสิ้น นะครับข้อดีในเรื่องของดาวจรนะก็คือเนี่ยหนึ่งดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพดวงเดิมนะตอนนี้พฤหัสก็เป็นลาภะแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ โดดเด่นหรือช่วยอะไรได้ชัดเจนนัก นะครับยังไม่ได้โดดเด่นในช่วยอะไรชัดเจนนักเพราะอะไรพฤหัสเข้าเรือนราหูราหูเดิมอยู่วินาศ ลาภะวินาศเนี่ยช่วงเนี้ยเหมือนจะดีเหมือนจะดีลาภะวินาศคืออะไร เหมือนจะดีแล้วก็แป๊กเหมือนจะดีแล้วก็แป๊ก อ่าแต่วินาศเป็นสุภะ นะแล้วก็เป็นเกษตรอันนี้ก็ถือว่า พอสมควร พอสมควรนะครับพอสมควร ตอนนี้พฤหัสเข้าเรือนราหูราหูเดิมอยู่พฤหัส อยู่เรือนพฤหัสพฤหัสเดิมเป็นเกษตรราหูจรอยู่ภพที่นี่การเงินดาวศุกร์เนี่ยมันมันเชื่อมโยงกัน เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จอะไรปีนี้ยังอีลุงตุงนางครับอันนี้ดวงเมืองนะ อันนี้ดวงเมือง ยังยังหาหนทางที่จะมีข่าวดี ยาก นะเพราะมันเกี่ยวพันกับภพวินาศวินาศกระดุมพระกระดุมพระวินาศลาภะก็จริงลาภะไปวินาศวินาศอ่ะก็เดิมไปอยู่กระดุมพระกระดุมพระกระดุมพระกับวินาศโอ้โหเนี่ยวนกับเรื่องวินาศวินาศเรื่องเสียหายอยู่ตลอด ก็ทำนายไปในทางที่ดีค่อนข้างยากนะครับ เหมือนจะดีอ่ะพฤหัสเข้าภพลาภะใครก็ต้องบอกว่าดีถูกไหม แล้วลาภะกระดุมพระโอ้โหนี่มันมันธนโยกนี่มันธนโยกก็ถ้าดูจออย่างเดียวเนี่ยอันนี้อ่านได้ อ่านได้แบบไม่รู้ดวงเดิมไงไม่รู้พื้นดวงเดิมแต่ถ้ารู้พื้นดวงเดิมอย่างเงี้ยมัน มันจะเห็นว่าเออฟังก์ชันในการทับดาวทับดาวดาวกระทบดาวเนี่ย มันออกแนวมีปัญหามากกว่านะมีข่าวดีมีเรื่องเอ้ยนู่นนั่นนี่เดี๋ยวมีเรื่องเอ่อวัคซีนเห็นไหมวัคซีนเหมือนจะดีเหมือนจะดี ตอนนี้มีปัญหาละ อ่า หรือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน นโยบงนโยบายอะไรอาจจะมีนโยบายที่มันตื่นเต้นหวือหวาเออดูดี เดี๋ยวมันก็จะ นั่นแหละวินาศพินาศไปแบบนั้นแหละนะครับงั้นก็เรียกว่าอย่างที่บอกแล้วที่สำคัญเห็นไหมข่าวสาร ข้อมูลอะไรต่างๆนานาจะมีปัญหา ฉะนั้น พึ่งตัวเองนะ <laughs> ปีนี้พึ่งตัวเองรับผิดชอบตัวเองเขาเรียกว่าไม่เอ่อ ไม่ยินดียินร้ายกับอะไรที่มันรอบข้างมากนัก นะครับ ข่าวดีเหรอเออชั่งใจไว้ก่อนอย่าพึ่งประมาท ข่าวร้ายเหรอเออไม่เป็นไร เราเตรียมพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือหนทางรอด นี่คือหนทางรอด นะครับอย่าหลงไปว่าเดี๋ยวโหเดี๋ยวดีก็เชียร์เดี๋ยวพอร้ายก็ด่าเนี่ยก็มันอย่างงี้มันก็ไม่ใช่แล้วแล้วเราอ่ะใครเดือดร้อนเราเดือดร้อนญาติพี่น้องเดือดร้อนเพื่อนฝูงอะไรพูดไปเดือดร้อนเดือดร้อนแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์ครับสู้ว่าเราเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดีนะ รับผิดชอบตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วปัญหาอะไรต่างๆนานามันก็มันก็จะไม่เกิด นะครับมันก็จะเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเนี่ยผมเวลาผมดูผมดูภาพรวมของดวงเมืองมันก็จะกระทบกับทุกคนเนี่ยอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะแย่หมดนะบางคนก็ดีจริงๆบางคนก็รวยสวยกระแสซึ่งก็ต้องดูดวงพื้นเดิมเดิมเขาว่าแหละนะ ทีเนี้ย ส่วนใหญ่แต่ทีนี้ต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันต้องได้รับผลกระทบในทางที่ลำบากมากกว่านะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันสัก นิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ปีนี้นะครับดูแล้วเนี่ย ยังยังคือภาพรวมอะผมบอกได้เลยว่ามันมัน มันยังหวังอะไรไม่ได้นะมันยังหวังอะไรไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองเรื่องอะไรต่อไปแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเนาะ มัน ถ้าถ้าดูดาวจรเนี่ยมันจะเหมือนจะดีแหละแต่เอาเข้าจริงก็ไม่ดี นะครับไม่ดีพอดูพอมาดูจุดลึกๆไปเนี่ยเห็นไหม มันจะมีปัญหา อ่าฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะอยากให้ทุกท่านเนี่ยคอยเขาเรียกว่าดูแล อะไรต่างๆนานาให้ดี นะครับแต่ยังไงซะดวงเมืองก็คือความเข้มแข็งในพื้นเดิมน่ะดีนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงก็มันจะดีขึ้นหน่อยนึงอ่ะจากจากที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะอังคารก็คือดาวตนุลัคนาเนี่ยมันไม่เป็นกาลกินีแล้วมันดีแล้วนะครับมันดีแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสมาธิมีสติ นะครับมีสติแล้วก็ คำทำนายออกออกจะซีเรียสนิดนึงนะแต่ก็ อย่างที่บอก สิ่งที่พูดไปเนี่ยเป็นการเตือนเป็นการพูดโดยหลัก การโคจรนะการทำนายไปตามดวงดาวแบบนี้นะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย พินิจพิจารณาให้ดีนะครับสิ่งที่ผมพูดได้กับคนหมู่มากได้มากที่สุดก็คือรับผิดชอบตัวเอง นะครับรับผิดชอบตัวเอง หวัง หวังอะไรที่จากภายนอกเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าเราปฏิบัติตัวเองดีเราตั้งใจทำงานขยันขันแข็งทำธุรกิจอะไรของเราเนี่ยด้วยด้วยความมุ่งมั่นหรืออะไรเงี้ยรู้ทางหนีทีไล่ มันก็จะไม่เกิดเหตุ กระทบถึงเรามากนะครับอันเนี้ยผมพูดไปก็คือภาพรวมภาพรวมมันกระทบแน่โดยเฉพาะเศรษฐกิจนะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับงานกิจการต่างๆนะครับก็ประมาณนี้นะดวงดวงเมืองในปีนี้เป็นภาพภาพกว้างๆให้ให้เห็นชัดกันให้เห็นชัดแบบว่าเออให้รู้ว่า ต้องทำตัวยังไงเพราะเพราะจะไปสาบไปเจาะจงให้กับทุกท่านก็คงไม่ได้นะครับลำบากนะครับแต่ภาพรวมก็อย่างที่บอกครับเศรษฐกิจไม่ยังไม่ฟื้นครับยังไม่ฟื้นจริงๆนะครับแย่ค่อนข้างแย่ด้วยฉะนั้นต้อง ดูแลตัวเอง นะไม่ได้หมายว่า เราจะแย่ตามมันมันได้รับผลกระทบแหละแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราดูแลตัวเองถ้าเรา ขยันหมั่นเพียรถ้าเรา เนาะ ดวงเราดี ส่วนตัวเนี่ยดวงส่วนตัวเนี่ยมันก็พอไปได้นะครับดีร้ายยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ประสบผลสำเร็จละกันนะขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ ดวงหลังสงกรานต์นี้ก็หนักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็ติดตามแล้วกันลัคนาราศีใดจะดีจะร้ายยังไงใน เอ่อเดือนพฤษภานะเดี๋ยวก็จะทยอยคลิป นำคลิปออกมาให้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ติดตามใส่กระดิ่ง แล้วหลังคลิปนี้ ก็ยังมีคลิปพิเศษมามอบให้นะครับมีอะไรดีๆให้รับชมรับฟังอย่าเพิ่งปิดไปนะครับดูไปอีกนิดหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ